สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นครับ และในวันนี้เราอยู่กันในเกม Disney Sorcerer's Arena ครับผม เป็นเกมแนว Turn-based RPG ที่รวมเอาตัวละครจาก Disney มาไว้ด้วยกันทั้งหมดนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ไทยแล้วทั้ง Android และ iOS แต่ว่ายังไม่รองรับภาษาไทยนะครับผม ก็จะมีภาษาอังกฤษให้เล่น เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกครับ ก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลย มันจะมีตรงกลางเนี่ย มันจะเป็นอีเวนต์ต่างๆนะครับผม นี่ตอนนี้มีอีเวนต์มู่หลาน แล้วก็ไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจจากเรื่องอะไร นี่แล้วก็มี Incredible Aladdin นะฮะ back ออกมา มาดูเมนูคร่าวๆกันก่อนละกัน เริ่มจากด้านซ้ายครับสำคัญที่สุดคือ Collection Collection ก็คือตัวละครทั้งหมดที่เรามีนะครับผม ไม่ใช่ทั้งหมดที่เรามีทั้งหมดในเกมนี้ที่มันมีนะครับ มีทั้งเจ้าสติทด้วย แต่ว่าเราก็ต้องค่อยๆปลดล็อกไป การปลดล็อกเกมนี้ก็คือการเคลียร์เนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วก็การเปิดหีบกาชานะครับผม นี่ตัวละคร เห็นไหมครับ ผมมีบัสไลเยียด้วย นี่ แล้วก็จะมีอันต่อไปเป็น spell spell ก็จะเป็นเวทที่เอาไว้ช่วยเหลือในการต่อสู้นะครับ แล้วก็จะมี emote นะครับผม ก็เป็น emoticon อันนี้ talisman ไม่มีอะไรครับ เป็นเหรียญตา ในหน้าตัวละครครับ เมื่อเรากดเข้าไป ก็จะมีเมนู level up ด้วย มันจะอัพได้เต็มเท่าตัวเลเวลหลักของเรานะครับ เลเวลนี้ ตอนนี้บัตไลเยียเลเวลเท่าไหร่ จะอัพก็จะใช้เหรียญแล้วก็ใช้น้ำยา ซึ่งได้จากการเล่นเนื้อเรื่องครับ นี่บัตไลเยีย level up ก็จะค่าพลังสูงขึ้น Continue ต่อ นอกจากการอัพเลเวลแล้ว วิธีเสริมแกร่งให้กับตัวละครของเราก็คือการใส่ของครับผม พอกด Equip มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมา ตอนนี้มันยังมีใส่ไม่ได้หลาย ๆ ช่อง มันต้องใช้เลเวลที่สูงขึ้นนะครับ บัตไลเยียผมยังเลเวลไม่ถึง นี่ แต่ถ้าอันไหนถึงแล้ว แล้วเราไม่มีไอเทมชิ้นนั้น เราสามารถดูด้านขวาได้ จะมีบอกว่ามัน drop ที่ map ไหน แล้วเราก็ไป auto ก็ได้ หรือไปสู้เองก็ได้นะครับ หรือใช้พวกตั๋วผ่านไวเมื่อเราได้เราก็ใส่ Equip นี่ค่าพลังก็จะเพิ่มขึ้น ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเลื่อนไปดูตัวอื่น อันนี้ซัลลี่นะครับผมจาก Monster Inc อันนี้อาลาดิน เดี๋ยวผมอัพให้ดูมันจะบางตัวเนี่ย ถ้าเราไม่อัพไอ tier ให้มันนะ อันนี้จะเป็น อ่าเดี๋ยวออกมาดูก่อน เห็นไหมครับว่าตัวที่ผมอัพแล้วมันจะเป็นสีเขียว แต่ตัวที่ยังไม่อัพเนี่ย มันจะเป็นการ์ดสีขาวอยู่ อันนี้ผมมีของให้มันยังเนี่ย อันนี้ใส่ได้แล้วครับปุ๊บ นี่พอเราใส่ของครบทุกส่วนนะครับ เราสามารถอัพ tier ได้ พออัพ tier ก็จะได้ skill ใหม่เพิ่มเข้ามาครับผม นี่ Hot Boot Door เนี่ยเป็น skill แล้วก็อัพเลเวล skill ได้ แต่จะต้องใช้วัตถุดิบนะครับผม ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เยอะแยะมากมายเลย ต่อมาครับผมใน store ก็คือการเปิดกาชาหรือว่ามาซื้อแพ็คพิเศษนี่แพ็คตัวละคร เกมนี้ไม่ใช่ว่าได้ตัวละครแล้วมันจะเก่งเลย มันก็ต้องอัพตัวละครให้มันเก่งขึ้นไปแบบเมื่อกี้อีกนะ นี่ เนี่ยก็มีพวกหีบต่างๆ ใช้เงินซื้อ หรือว่าจะใช้คริสตัลซื้อก็จะได้เป็นหีบที่มันแบบ กดดูได้นะว่ามันจะมี drop ตัวอะไรบ้าง ได้กี่ชิ้นส่วน สำหรับสายเปย์นั่นเองครับผม โอเค ที่เหลือยังไม่ปลดล็อกก็มาดูการเล่นเลยละกัน มันจะมีด้านขวานะครับ มี quest Daily Quest quest ประจำวัน ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็มารับของได้ ส่วนด้านล่าง Battle นะครับผมก็กดเข้าไปได้เลย อันเนี้ยมันจะมีเนื้อเรื่องของหลายๆส่วนนะครับ อันแรกคือ Grand Campaign ก็คือเนื้อเรื่องหลักเลยแหละ แคมเปญใหญ่ แต่ว่ามันต้องรอเลเวลสิบสองผมถึงจะเล่นต่อได้ครับ ตอนนี้มันตันอยู่ เราก็จะมาเล่น quest ย่อยครับ แต่ละ quest เนี่ยมันจะเอาตัวละครลงได้ไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างเช่นนี้เป็น hero campaign มันก็จะเอาเป็นพวกฝั่งดี ซึ่งผมมีอยู่ไม่กี่ตัวเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเราไปลงอันนี้นะ เดี๋ยวผมออกให้ดู นี่ฝั่งตัวร้ายครับผม เราจะเอาฝั่งฮีโร่ฝั่งพระเอกไม่ได้ เราจะเป็นแบบฮีโร่ตัวร้ายทั้งหมดที่ถึงจะลงได้นะครับผม นี่ อ่ะ เราไปเล่นอันเมื่อกี้ก่อน เราอุตส่าห์อัพซูรี่ไปแล้วนะฮะ นี่ สอง ดี แล้วก็ battle ได้เลย เมื่อกี้จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีให้ลงแบบรวดเร็วด้วย ถ้าเราเคยผ่านดันนี้แล้วมันก็มาผ่านได้เร็วๆเลยนะฮะ ใช้ตั๋วเอา ใช้ค่าพลังงานหก นี่มาแล้วฮะ ชวบ นี่ผมจะไม่ auto ก็ได้ เมื่อกี้เราตั้ง auto ไว้ นี่ฮะ นี่ skill ของ ใครเนี่ย อ๋อ บัตรละเอียตุ้ม อันนี้ครับ โบโว เห็นไหมครับ มันจะมีพวกสถานะติดอยู่ อันนี้ laser beam <laughs> มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์จะมีท่านี้ฮะ โจมตีเดียว เอื้อ หลายฮิต แล้วก็อาลาดิน อาลาดินจะมีท่าไม้ตายหีบสมบัติ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ครับ มันใช้ไปแล้วเปิด turn เราก็จะบัตรละเอียดต่อย ท่าไม้ตายใหม่ ของ ซูรี่โอ้โหเปิดประตูแล้วต่อยทะลุออกมาครับแล้วก็นี่คือการ์ดเวทมนต์เมื่อกี้ผมลืมบอกไป นี่กดใช้ปุ๊บ summon นี่เป็น summon นก sniper มาครับอันนี้ก็เข้าไปฟัน ถึง turn นก sniper ก็ยิง ยิง <laughs> ยิงได้สองฮิตด้วยเอ้ามิกกี้เมาส์ใช้ท่าไม้ตายเร็วพายุคลื่น skill หมู่นะฮะ ส่วนแอเรียลก็ไทเดนธรรมดายิงไป นี่อันนี้เป็นเวทมนต์หมู่อีกแล้วตุ้ม ต่อยบัตรละเอียอลาดินฟัน เรียบร้อยฮะ นี่คือ รูปแบบการเล่นนะครับ gameplay เราจะเล่นต่อก็ลุยได้เลย ภาพค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ไหลลื่นมากเลยทีเดียว นี่เราสามารถกด speed ได้สอง สองระดับนะครับผม หนึ่งจุดห้า แล้วก็ สาม ระดับพูดผิด หนึ่ง หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองนะครับ แล้วก็กด auto ได้เลย ส่วนตรงรูปเฟืองนะครับ จะมีให้ปรับพวก camera combat อะไรอย่างนี้ แล้วก็เสียง แล้วก็จะมีข้างๆมันจะมีบอกว่าด่านนี้มีทั้งหมดกี่ wave นะ นี่ นี่ Ariel Heal ครับ อลาดินใช้พรมโจมตี ต่อยเข้าไป sorry เออ โอ้ยอันนี้ ห้าตัว แล้วก็ด้านซ้ายล่างครับ มันจะมีบอกอยู่ว่า turn ใคร turn ใครนะ ก็นับ turn อย่างนี้ก็ได้ ถอน นี่เวทยิง อันนี้เราปรับแบบ speed นะ มันจะแบบเร็วๆหน่อย แอเรียล laser beam เข้าไป เรียบร้อยฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จริงๆก่อนเข้าไปเนี่ย เรากด Battle ใช่ไหม เราสามารถจัดได้นะครับว่าจะให้ใครอยู่ตำแหน่งไหน ผมก็ใช้อย่างนี้เอา แล้วก็ swap กันนะ นี่ อลาดิน แล้วก็จะเอาอลาดินเปลี่ยนกับมิกกี้เมาส์ก็อย่างนี้ เอามิกกี้เมาส์เปลี่ยนกับอลาดินกลับมาก็ อย่างนี้นะฮะ ไปแถวหน้าแถวหลังละ spell เมื่อกี้ที่เราไล่เวทไปมันจะอยู่ด้านขวา ตอนนี้เรามีอยู่แค่สองเวทนะครับ ก็เลยใช้ได้เท่านี้ นะ ปึ๊บ ประมาณนี้ ที่เหลือเนี่ยมันจะมีเรื่องกิลนะครับ เป็นคลับ ไปขอเข้ากิลเขาได้ แล้วก็จะมีนี่ Special Offer ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่า แพ็คพิเศษนั่นแหละ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ มีหีบฟรีให้เรากดนะครับ แล้วก็มีหีบฟรีแบบว่าดูโฆษณาดู ad อึ๊บ หีบฟรีจะไม่ค่อยมีของอะไร น่ะ ได้เป็นยาเพิ่มมานานะ เราสามารถกดดูได้นะว่าหีบที่เขาขายแต่ละอันเนี่ย มัน drop อะไรบ้าง มีโอกาสเปิดได้อะไรบ้างเนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นหีบที่ใช้เพชรทั้งนั้นเลยเนี่ย ที่จะได้ชิ้นส่วนเยอะๆนะฮะ ไม่งั้นเราก็ต้องแบบ ค่อยๆเล่น เล่นตามด่านไป อันนี้พวกภารกิจ เขาบอกว่าลงดันไหนบ้างแล้วจะได้ เหรียญตานะครับผม เนี่ยมันก็จะให้เรามาลงเลย ก็ยังไม่มีอะไรมาก เรายังปลดไม่หมด นี่เล่นมาแบบ สองสาม ชั่วโมงนะ เลเวลตัวหลักเรายังแบบไม่ค่อยขึ้นเลยนะฮะ นี่ได้ภารกิจมา ปุ๊บ อันนี้เขาให้เราไปสู้ โอ้โห นี่ไง ถ้าเราไต่ไปนะ ฝั่งวาเลียนนะครับผม เนี่ยก็จะมีพวกหีบฟรีให้ แต่เราก็ต้องเล่นตัววายร้าย ซึ่งเรายังไม่ได้อัพ รอไปก่อน <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเกม Disney Sorcerer's Arena นะฮะ ใครที่ชอบ Disney เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ลองโหลดมากันดูได้ครับ รูปแบบการเล่นก็จะแบบเป็นแนว Turn-based อาร์ พี จี นะครับ เนื้อเรื่องไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่มีอะไรให้อ่านมาก นี่ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ รีวิวคร่าวๆ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย